แล้วพูดนี่ แล้วทีนี้ก็ไปติดอยู่ เรื่องก็นะก็สร้างอยู่ มันก็ลงยาอยู่ ฮะ ไปดู บ่ได้บ่ ได้บ่
นะครับก็คือส่งดาวนึกก็ครับนี่ครับ
โอ้
นะครับ นะครับนะครับ
เขาน่ะไปบนบ้านเป็นพวกเดียวดู เห็นนี่ที่ก็แกงเหรอ เออ
อันนี้ครับมีร้าน
เรียกดังบอก
ไอรัฐของของ เอฟ ซี ครับนะครับมาจาก นครพนมครับนะครับ นะครับ
เออ นี่เป็นมีชื่อมันโบ เออเขาก็ไม่ได้เวลาอีกแล้วก็ว่า เป็นเรื่องโกะ
ขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซีทุกท่านครับ
ว่า ไม่ดอกป้าเลย
ที่นำ
เขาเก่งว่า
ที่นำ
โอ้มันยังเบิดอย่างคนจ้ะ
นำ อาบุก
เอามาเฮิมดูหลังเลย
อาบุก
เรื่องอย่างที่มันก็
ที่บนข้าวที่ครับ
เด้ออย่างมันก็เลย
ที่อาราข้าวที่ครับ
บะน้ำผัก
นะครับ
ถูมันค่ะ
ครับ อันอันอันเอ
โตเขาอยู่
ที่นานอกเป็นถึงครับ
ก็มือคือมันก็ไปไปนี่
ครับ ครับ
ไปเพชรเขียวหัน
ครับขอบคุณ เอฟ ซี
ไปเอาปลาร้าอีปุยมาใส่ก่อน
ที่ยอดไปถึงครับครับ
ไปแล้ววุ้นนั่นแหละผักหวานน้อยนี่ แต่มันแค่ช่วงเป็นกิน
เอฟซีจากนครหนึ่งครับครับ ขอให้ ให้ เอฟ ซี จากนครหนึ่งครับก็มีความสุข ความเจริญครับขอให้ คุณที่
ร่ำรวยร่ำรวย
เอฟ ซีจากนครหนึ่งครับ
ร่ำรวยร่ำรวย
ให้
อ่ะแต่กิ้งมัน มันเขาให้ฝ่ายมือ
ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองอะไรครับครับ ครับขอให้ ขอให้ มีภาพแข็งแรงครับ ขอให้
เป็นพระพุทธเจ้ากับประเทศได้บาเก่งเลย
ขอให้
แล้วทีนี้มัน
มีโชค
เรา
ลาภเราทำเองครับนะครับ นะครับ
นี่ก็กี่อย่าง
ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับที่ครับท่านครับ
คือเรื่องก็ไม่อยาก เรามาซื้อเรื่องกินซื้ออะไรเรื่องกินแล้วก็
ขอบคุณที่ที่ยอด
โอยแล้วก็เมื่อแล้วโอยแล้วก็
ครับต้องอีกน้อยให้ผมครับครับ นะครับ นะครับ
สามสี่มันละป้าเอ้ย
ขอให้ เอชีกับแอคคอร์ท่านหนึ่งครับ ตรงนี้ทานถึงตาเป็นครับ
ทางข้าเต่าวันนี้สีสบะ
ให้ จงยาญาลูกกินกันครับ ขอให้ อันบัวหินทองอุดไอครับ
คือว่าการการคือละไว้จะไปแก่มามาแก่มาแก่มาแก่ป่า
ที่ทองไพ่ทองที่เงินท่านครับขอให้ร่ำรวยเงินทอง ครับ
ว่า
ขอให้มี
มีโทษที่ดิเลยยันมีหาย
สุขภาพแข็งแรงครับนะครับ
ไปได้มีโทษชื่อนี่ก็มีโทษชื่อ
ผมขออนุญาต ขออนุญาตจบขอจบคลิปนี้ครับนะครับ
หนึ่งก็
บายครับ
โทษชื่อทางนี้ก็ได้ทางคาง
นี่ครับ สวัสดีครับ
โอ้ยมันยังมีอีกหนึ่ง ไม่ได้ขัด ทำกับปีใหม่ ไม่มีวัน